สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอ่าทำการนึ่งต่อนะครับผม ได้ต่อมานะครับ ขวดต่อแซ่บๆนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ สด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 ๆเลยครับผม
แม่นมีแต่แม่อ่อนมันกินบ่ได้ มีดอก
อืม นี่เนี่ย โอ้บ่หลายเนาะ
มันเป็นใส่ไม้ตัวก่อน มันถอดหลาย โอ้ยมันถอดหลายก็ต้องถอดพอดีใส่ไม้มาจ้ะ
อืม
อืมโอ้ยเป็น กำลังสิใส่ไม้พุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยมันถือ
ต่อครับต่อต่อต่อครับผม
มันถือจังหวะมันจริง
ต่อ
เป็นว่าสิปกตรง
อ
ม้วนืไปเลยตั้งสูงเลย
ม
บ่มีบ่
บ่ถอดว่าท่านเต็มเหรียญเหรียญท่านเต็ม อืม
แม่นแล้ว
นี่ครับต่อครับเราเอามานึ่งก่อนนะครับผม เราทำการเอามาใส่กระด้งนะครับผม นี่ครับตัวต่อนะครับผม โอ้ หอมนะครับผมนี่ครับ ต่อที่เรานึ่งได้ก็จะประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง เห็นชัดไหมครับ แล้วเราก็กระจายออกนะครับให้มันเย็นนะครับผม นี่ครับ ร้อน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  ร้อนนะครับพี่น้อง นี่ ตัวต่อนะครับ แล้วเรามานั่งแกะกันนะครับ มาครับพี่น้องต้องแกะทางต่อครับผม นี่ครับเคาะแบบนี้ครับ นี่ครับผม เอาฝาหน้ามันออกใช่ไหมครับ แล้วก็เคาะเนาะ
กดไลค์และกดแชร์ใน YouTube มวยฮักทองมวยไทยสนุกด้วยนะครับ
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับผมในช่องตั้มหล่วยหล่าย channel นะครับวันนี้ เรามาทำการแกะรังต่อนะครับผม ทำการนึ่งแล้วนะครับ
ดาวรุ่งพันดวงจากมุกดาหารเจอกับไทจุยมังกรอันตรายจากประเทศจีนคูณสองครับธนศักดิ์ไดมอนด์เก้าแปดมวยสายลุยจาก
แล้วเรามาเคาะนะครับผม ปุ๊บ นี่ครับจะหล่นลงมาเลยนะครับ จะหล่นลงมาแบบนี้ครับได้แบบนี้ แบบนี้ครับผม ต่ออ่อนนะครับ ปีนี้ได้กินต่อแล้วนะครับ มาครับผม มาครับพี่เนาะ แล้วก็เคาะ นี่ครับ
แม่คนนี้ วิกันลงลงมา มันมีอะไร
เออ
หลายก็บ่ว่าว่า ที่แดนนั่นบ่
อืม
ของเก่าอีกอยู่
มองเก้าอีห้างไงล่ะ ห้างไงซ้ำพ่อที่แรกพุ่นติ
อ่า
ยุบใจยุบใจที่ละพูดแก้วก่อน
ไปใช้เดียว
เอาไปใส่ ตรงนี้ตัวน้ำ
บ่บ่โห เราไปกิน
อ๋อ
เอาไปให้บักเตอร์
มันเตือนนี่เป็น
เราไปกินเราไปกิน
บ่ เอาสอง เพิ่นอันหนึ่งที่เพิ่นนั่นให้เพิ่นอันหนึ่ง
พอแล้วพอแล้วนั่นพอแล้วหน่อย กินอยู่เดียวอยู่แม่เอิ้นก็บ่กิน กินแต่พวกกู เฮาบ่สไลด์เฮามีโปรแกรมเสมอเด้ มื้อนี้ศักดิ์สิทธิ์ก็ส่วนไปเสียมีสุ เพื่อนบอกลุงคมก็สิ
เออ
ไปมาบ้านคุยเดี๋ยวหนูขวยโอ้แต่มื้อเช้า เอา
แค่นี้
เที่ยงตำเลย
แห้งเพิ่นนะจะว่าเพิ่นยิ้มนี่แง่อยู่
ตำเที่ยง
เออ
หยอกเขาเนี่ย
ครับมื้อนี้มาขวดต่อครับผม อืมเอาละ เอามือเลยบ่ เอามือเลยนะครับผมนี่ อันนี้อันนี้ชิมนะครับ
เอาหน่อยเดี๋ยวจังหน่อย เดี๋ยวเขาเที่ยง
ใส่ก็ได้
เอามาที่ลูกมา
ก้อนอะไร
ทางไว้ก็ต้อง เสียมัน
ก้อนลงเลย
คนให้มันเขาเที่ยงให้เขา มีปลาเขา เดี๋ยวใส่ เขาอัด
ใจเปล่า
อืมดี
เนี่ยนี่มันไขมันเขาเลยว่า
เนี่ย
ขวดต่อครับผมแซ่บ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  <laughs> เออขวดต่อแซ่บแซ่บ นี่ครับ ตอมันนั่น ตอมันตกเนาะก็ไปเก็บมานี่ครับ เสียดายมัน นะนำไปล้างที่ได้กินบ่นะ นี่อ่ะ
ไปนู่น
เนี่ยเสียดายนะครับผม เสียดายแห้งครับผม นี่ครับ อันนี้คือพิเศษนะครับผม อันนี้ก็งัดเข้าปากนะครับ ของดีครับ ของดีที่หายากนะครับผม
แม่ถึงว่า
ครับอ่ะ ครับคนคนเอามาคนเนาะ ครับอืมคั่วต่อแซ่บนะครับผมพี่น้อง นี่ครับ สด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 เลยครับผม มาเชิญรับประทานต่อกันนะครับผม แล้วจะมาซิมโซ่นะครับผม ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอ ฝากช่องตั้มหล่วยหล่าย channel นะครับผม ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณมากครับ